เมื่อกี้ยึดครอบครัวนะ ตอนนี้ยึดแม่แก้ยังไงมา มันตั้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เองหน้านี่เลยหน้านี้ แล้วใช้เวลาแก้นานเท่าไหร่ แก้ยังไงเพียรแก้ยังไงแล้วหลวงตาก็ ว่าจี้มาตลอด เพราะว่าคนเราเนี่ยมันยึดอะไรอยู่แล้วตัวเองก็ไม่เห็นถ้าไม่เห็นเอาคนมีคนบอกแล้วก็แก้แก้แก้ถ้ามันแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมียึดอย่างอื่นต่ออีกถ้ามายึดแล้วมันก็จบเลยก็นิพพานไป บอกเล่าจากประสบการณ์ตรง
สำหรับเรื่องความยึดของผมเนี่ยคือถ้าทุกคนเนี่ยฟังไฟล์มาก็ผมว่า หลวงตาบอกว่า1ปีใช้เวลาแก้1ปีแต่ผมดูจาก เกิน1ปีผมคิดว่าน่าจะยาวไปถึงเกือบ 2-3 ปีในปัญหานี้ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยฟังไฟล์ของผมเนี่ยคือ ก็จะมีอยู่แต่ไอ้เรื่องนี้แหละเรื่องไอ้ยึดแม่ห่วงแม่ยึดแม่ห่วงแม่เนี่ยคือ ผมเลยบอกว่า หลายๆครั้งที่ผมมาทำเวิร์กช็อปในช่วงนี้คือผมเลยบอกว่าทุกๆคนเนี่ยควรที่จะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ทุกๆคนเนี่ย ผม พยายามที่จะบอกกับทุกคนแบบนี้แต่ทุกคนไม่เข้าใจทุกคนคิดว่าสิ่ง ที่ผมพูดไปเนี่ยคือมันไม่ใช่ธรรมะมันเป็นเพียงแค่ บางสิ่งบางอย่างที่พูดออกไปโดยที่ไม่เข้าใจเลยว่า สิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่พยายามที่จะพูดออกมาเนี่ยมันคือประสบการณ์มันคือการสอนออกมาจากสิ่งที่เราใช้เวลาพวกนี้ยาวนานหลายปีกับการแก้ปัญหาเหล่านี้แต่ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมะสิ่งที่เป็นธรรมะของทุกคนเนี่ยคิดว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราคืออะไรที่เป็นวิสังขารอะไรเป็นธรรมธาตุอะไรเป็นนิพพานธาตุคือสิ่งที่สวยหรูแล้วก็ยิ่งพูดยิ่งสวยหรูอันนั้นคือ จะเป็นธรรมะขั้นสูงสำหรับของคนคนนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราบอกกันว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่ในใจของคนทุกคนเนี่ย โดยธรรมชาติของสัตว์แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยมันจะโปรเทคตัวเองมันจะพยายามที่จะป้องกัน safety ในของตัวเองไม่มีใครอยากที่จะให้สิ่งที่มันทำร้ายจิตใจของเราเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันทิ่มอยู่ในใจเราตลอดเวลาแต่ทุกคนเนี่ย ไม่ยอมสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผย ยิ่งคนที่เขารู้เขาชี้ ก็ยิ่งแทนที่จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเสี้ยนที่มันตำใจเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเรากลับมองอันนั้นเป็นการซ้ำเติมในเสี้ยนของเราเราก็ไม่อยากเปิดเผยในสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเราก็ บางทีก็เคืองกันบ้างบางทีก็นอยกันบ้างบางทีก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ธรรมะบ้างเราก็จะไปหาวิธีการอื่นๆที่กลบแล้วก็หลบซ่อนสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันคือไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอันนี้คืออยู่กับความฝันคือฝันอยู่ ในตอนที่คุณตื่นอยู่ก็คือฝันตอนที่คุณยังลืมตาอันนี้คือไม่ใช่ความจริงสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่หลวงตาท่านชี้มาตลอดเนี่ยคือท่านชี้อยู่ผมเรื่องเดียวคือไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยถามว่าชี้ไหมก็มีแต่ว่า main point เนี่ยท่านจะชี้ผมอย่างเดียวว่าไอ้ ยังยึดแม่ยังห่วงแม่ซึ่งในใจเราเองเนี่ยคือ ผมถึงได้ มาเข้าใจว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่เพราะคนทุกคนเนี่ย คุณจะโกหกใครก็ได้คุณจะโกหก พูดยังไงก็ได้ว่าให้ธรรมะคุณสวยหรูแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะโกหกใจตัวเองคุณไม่ได้ว่ามันมีอยู่ของที่มีอยู่เนี่ยใจคุณจะต้องรู้ว่ามีอยู่เมื่อไรก็ตามที่มันมีแก้วเนี่ยมันผมยัง ชอบคือการยกตัวอย่างแบบนี้ว่าเวลาแก้วที่มันชิ้นใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าขวดถ้าเราทุกครั้งเนี่ยเราไปบิณฑบาตกับหลวงตาเนี่ยมันจะมีเศษแก้วที่ชิ้นใหญ่ๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันก็จะบาดเท้าเราแล้วก็เลือดเราก็ออกแล้วเราก็เจ็บ แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้แก้วใหญ่ๆที่มันทิ่มเราเนี่ย มันเลือดออกเยอะก็จริงมันทำให้เราทุกข์มากก็จริงแต่มันหายไว เพราะว่ามันบาดแล้วมันออกไปแต่มันจะมี แก้วประเภทหนึ่งที่มันเป็นละเอียดละเอียดเหมือนกับทรายที่มันเหมือนกับเม็ดทรายที่อยู่ข้างบนแล้วมันทิ่มที่เท้าเราเนี่ย ไอเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ถึงกับเลือดออกมันไม่ได้ทำให้เราถึงกับแบบเดินต่อไม่ได้คุณเดินต่อได้แต่ มันจะรู้สึกแปลบๆอยู่ที่เท้าเราตลอดเวลายันเรากลับมาที่นี่เราก็จะรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลาซึ่ง ตลอดเวลาที่หลวงตาท่านชี้มาเรื่องนี้คือ ผมเป็นคนที่ คือ ลักษณะก็คือตรงไปตรงมาคือเหมือนกับที่ผมพูดกับทุกๆคนเนี่ยคือบางคนก็คิดว่าเอ้ยคุณตรงเกินไปกับสิ่งที่คุณจะพูดเพราะฉะนั้นในใจผมเองผมก็ซื่อตรงกับแบบนั้นอ่ะคือของที่มี ผมก็ยอมรับว่ามันมีผมก็ไม่เคยปฏิเสธหลวงตาว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่แต่แทนที่เราจะไปโกรธเคืองท่านหรือว่าเราจะไป คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ไม่ดีคือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราติดอยู่ไม่ใช่คือสิ่งเหล่านั้นมันคือคนที่ไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาอะไรต่างๆคือเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรเนี่ยที่มันเป็นเสี้ยนแทงในใจคุณตลอดเวลาเนี่ย ถัดมาเนี่ยอันนี้คือคุณรู้แล้วว่าความทุกข์อันนี้คือทุกข์ที่หนักที่สุด ในใจของเราคือสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมเรียนรู้ว่าความทุกข์ของพุทธเจ้าเนี่ยกับความทุกข์ของคนทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ความทุกข์ของคนทุกคนเนี่ยคือความทุกข์ทางกายและก็ความทุกข์ในชีวิตความเป็นอยู่แต่ผมคิดว่าพระองค์ ไม่ได้มองความทุกข์อันนี้ว่าเป็นความทุกข์ผมได้เข้าใจว่าความทุกข์ของเราจริงๆหรือว่าคนเราจริงๆนี่คือเสี้ยนเล็กๆที่มันแทบจะมองไม่เห็นแล้วมันเสียดแทงเราอยู่ตลอดเวลาแล้วมันกลับกลายเป็นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวบงการของพฤติกรรมของจิตทุกๆอย่างรวมไปถึงออกไปถึงข้างนอกด้วยแล้วก็คือยาวลามออกไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยจากไอ้เสี้ยนเล็กๆที่เรารู้สึกมันแทงใจอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา หน้าที่ของผมก็คือ สิ่งที่มันติดอยู่แล้วก็คือความเข้าใจผิดเนี่ยคือ ในใจเราเนี่ยเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แต่คือก็เหมือนผมก็เลยยกตัวอย่างเคสของผมเนี่ยให้คุณเตโอฟังว่า มันเป็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนไม่เข้าใจคือ ไม่ต้องตกใจว่าคือแค่นี้ มันจะเสียหายเยอะเพราะว่าผมใช้เวลานานกว่านี้ด้วยความเข้าใจผิดว่าคือด้วยไม่ว่าจะเป็นตำราหรือว่าเราเกิดมาเนี่ย เราก็จะยึดคำว่ายึดเนี่ยบางทีเราก็มองว่ายึดพวกนี้มันคือยึดห่วงยึดอะไรเนี่ยแต่สุดท้ายโดยคำว่าของผมเองเนี่ยคือคำว่าลูกเนี่ย เราจะมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลพ่อแม่แล้วเราจะต้อง อันนี้คือถามว่าดีไหมมันดีมันดีสำหรับสังคมมันดีสำหรับชีวิตมันดีสำหรับคือคุณจะเป็นลูกกตัญญูนี่คือสิ่งที่ดีแต่ดีนั้นน่ะ มันดีจริงๆสำหรับในชีวิตแต่ มันไม่ได้ดีที่สุดที่ในใจของเราที่อย่างที่พระเจ้าสอนสิ่งเหล่านี้ เราไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเข้าใจผิดตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เก็บไอ้สิ่งเหล่านี้ไว้ในใจแล้วเราก็ไม่รู้จะออกยังไงคือคนทุกคนเนี่ยมันไม่ได้อยากเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้หรอกเพราะว่ามันรู้สึกมันเป็นเสี้ยนอยู่ในใจแต่ เราไม่รู้จะออกยังไงเราไม่รู้จะออกยังไงและบางทีก็มองไม่เห็นมันก็เลยสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับ เวลาที่เรามองไม่เห็นเสี้ยนเล็กๆหรือว่าอะไรพวกนี้แต่เรารู้สึกมันแป๊บๆในใจเนี่ยแต่ว่า เรายังโชคดีว่ามีครูบาอาจารย์ที่เหมือนไอ้ แว่นขยายนะเวลาที่มันเสี้ยนอะไรมันทิ่มเล็กๆเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยบางทีมันก็มองไม่รู้ว่ามันทิ่มตรงไหนแต่คืออย่างน้อยเราอุ่นใจว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ว่าสามารถที่จะซูม เพื่อให้เห็นว่า มันแทงอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยแก้ถูกจุดว่า อะไรเนี่ยเป็นอะไรตรงไหนซึ่ง มันจะนำมาซึ่งว่าอันเนี้ยคือ point สำคัญแล้วก็โฟกัสสำคัญที่เราจะทำความเพียรแล้วก็สติปัญญาเนี่ยคือ อยู่กับตรงนี้เพื่อที่จะว่า ให้ความจริงตรงนี้มันปรากฏขึ้นมาว่าไอ้เสี้ยนจริงๆที่มันแทงอยู่เนี่ยในความจริงของเป็นเสี้ยนที่แทงใจของเราเนี่ยเป็นแบบไหนคือผมไม่เลือกที่จะดับมันทิ้งไปและคือไม่เลือกที่จะ แกล้งที่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีแต่เลือกที่จะยอมรับกับสิ่งเหล่านี้ว่ามันมีอยู่แต่พิสูจน์ความจริงว่าในความจริงของความเป็นเสี้ยนที่มันแทงเราอยู่ในใจเนี่ยในเนื้อแท้ของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเนี่ยเสาอโศกเขาถึงได้เขียนว่าเยธรรมาเหตุปภวาเนี่ยมันก็คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเหตุของมันถ้าเหตุดีมันจะผลไปดีเหตุไม่ดีคือผลไม่ดีเพราะฉะนั้นความเข้าใจผิดเนี่ย นั่นคือเหตุเพราะฉะนั้นผลจากความเข้าใจผิดแบบนี้ก็ย่อมไม่ดีที่เป็นผลที่เป็นลบที่ทำให้เราเป็นทุกข์แบบนี้ด้วยสุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้ไปจบที่วิธีการมันไม่ได้ไปจบที่ขั้นตอนแต่สุดท้ายเนี่ยคุณต้องมาดูที่เหตุของมันเหตุของมันเนี่ยสุดท้ายมันคือจากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิตลอดเวลาหลวงตาท่านจี้ผมแล้วก็ว่าผมมาตลอดว่าเฮ้ยอาทิตย์ถ้าคุณไม่นิพพานนะไอ้ท่าน แม่เจ้าก็อยู่แบบเดิมมาแหละ แต่ถ้าเจ้านิพพานเนี่ย แม่เจ้าก็อยู่แบบเดิมสุดท้ายเนี่ย มันก็จริงๆแต่มันไม่ได้ทำให้หลุดไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเหตุผลหรือว่าในบางเล็กๆที่เราอย่างสร้างมันขึ้นมาใหม่ที่มันเป็นพวกนี้อยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยเราเริ่มสังเกตอะไรบางอย่างออกแล้วว่าเวลาเสี้ยนเล็กๆพวกนี้มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย มันเหมือนจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจแล้วกระทบกับเราคนเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยเวลาเราสังเกตไปด้วยเนี่ย คือเวลาเราติดไอ้แบบนี้อยู่ในใจเนี่ยแม่เราติดด้วยแล้วคนอื่นๆติดด้วยคนในรอบข้างเนี่ยติดด้วยแล้วคือ กัลยาณมิตรอะไรต่างก็ติดด้วยเพราะอะไรคือมันถ่ายทอดจากหลวงตามาเนี่ยผ่านผมมาเนี่ยก็มันไปติดตั้งแต่นี้แล้วคือสุดท้ายมันเป็นห่วงโซ่เนี่ยที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยแต่มันกลับกลายเป็นเรื่องผลกระทบเนี่ยยาวนานออกไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้พอเราเริ่มเห็นว่า มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่กับเรื่องที่เราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ย สุดท้ายพอเรารู้ว่า เราเองเนี่ยกับเขาเองแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยมันเชื่อมโยงเหมือนกันมันเชื่อมโยงอยู่ในระบบธรรมชาติหรือในระบบเดียวกันที่เป็นพ่วงต่อๆกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่คุณดึงสลักอะไรสักสลักหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้พ้นแต่ตัวคุณอย่างเดียวแต่ว่าทั้งกระบวนการมันเนี่ยมันโฟลว์ไปด้วยนี่คือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแต่ด้วยความเข้าใจผิดเล็กๆของเราที่เราจะเก็บมันไว้เราจะหลบเลี่ยงมันเราพยายามที่จะไปทำอย่างอื่นแต่สุดท้ายไอ้เนี่ยปิดอยู่ดีสุดท้าย มันไม่ใช่ธรรมะธรรมะมันคือการที่เอาปลดสิ่งที่เสี้ยนพวกนี้ออกไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดๆก็ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยจากความเพียรของคุณจากสติปัญญาของคุณหรือจากอำนาจพุทธานุภาเวนะก็ใดก็แล้วแต่ทุกวิธีการว่าถ้าทำให้เสี้ยนสิ่งเหล่านี้ออกได้นั่นคือธรรมะอันนั้นคือคุณเป็นธรรมแล้วเป็นธรรมแล้วไม่ใช่ ว่าคุณจะต้อง ที่จะต้องเลิศเลออะไรจนที่คุณจะต้องมาพูดไม่ใช่แต่สิ่งที่คุณเป็นทุกข์อยู่เนี่ยคุณเอาออกมาได้นั่นคือเป็นธรรมแล้วคือหนทางที่คุณดึงมันออกมาได้นั่นคือหนทางนั่นคือมรรคคือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆและก็ประสบการณ์จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ย เราจะรู้ว่า ธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวัดมันไม่ได้อยู่นอกวัดมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ใดเลยมันอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสี้ยนสิ่งเหล่านี้มันแทงใจอยู่ผมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสติปัญญาแล้วก็ความเพียรแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องคู่กับสิ่งที่พวกนี้อยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้เราหน้าของการปฏิบัติธรรมพวกนี้มันเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้คือ มันจะมาจบตรงในสิ่งเหล่านี้ มันมาสะดุดใจตรงท้ายๆที่หลวงตาท่านบอกว่า ท่านก็ให้ผมอ่านหลวงปู่ล่าเขมปโตซึ่งของภูเจ้าก้อเนี่ย ท่านก็บอกว่ามันมีประโยคอยู่นึงประโยคนึงเนี่ยที่มันทำให้เรา สามารถที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างได้โดยที่ไร้เงื่อนไขอะไรทั้งหมดเนี่ย หลวงปู่ล่าเขมปโตท่านเขียนว่า ตัวเราเองเนี่ยหากไม่มีในที่นี้นี้เนี่ย ผู้อื่นเนี่ย ก็ไม่มีที่นี้นี้เหมือนกันและของของเราเนี่ยก็ไม่มีที่นี้เหมือนกันถ้าตัวเราเนี่ยไม่มีในที่นั้นๆเนี่ย ผู้อื่นก็ไม่มีในที่นั้นๆเหมือนกันของของเราก็จะไม่มีในที่นั้นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือ อ้าว ถ้า สิ่งเหล่านี้ เป็นความเข้าใจผิดเรามาตลอดว่าเราจะต้องห่วงเขาเขามาห่วงที่เราสิ่งเหล่านี้เป็นความคิดที่ผิดที่หมดเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือ ไม่มีทั้งเราทั้งเขาของของเราไม่มีห่วงสิ่งเหล่านี้ไม่มีแต่หน้าที่อย่างอื่นเหมือนกันเหมือนเดิมมันกลับทำให้เราทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยได้เต็มศักยภาพเหมือนเดิมและมันทำให้คนรอบข้างเราเองแม้กระทั่งแม่เราเองเนี่ยที่ แกก็ไม่ได้มีสติปัญญาอะไรมากมายแต่คือธรรมะของแกหรือว่าเราก็สามารถสัมผัสได้ว่าแกก็สามารถจะเข้าใจทำสิ่งเหล่านี้ได้นั่นคือเมื่อห่วงของเราเนี่ยที่ปลดจากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิไปแล้วเนี่ยคนที่มันเกี่ยวข้องกับเราทางเบื้องหลังทั้งภายใต้บารมีเดียวกันเนี่ยมันจะปลดตามกันไปด้วยนี่คือธรรมะคือตลอดเวลาเนี่ยผมเข้าใจผิดมาตลอดว่า เมื่อไรก็ตามเนี่ยผมตัดสิ่งเหล่านี้ไปได้หรือว่าปลดล็อกสิ่งเหล่านี้ไปได้ผมจะกลับไปช่วยแม่ผมผมจะไปถ่ายทอดสิ่งที่ผมรู้ทั้งหมดเนี่ย ให้แม่ผมฟังเพื่อที่จะผ่านได้เหมือนกันเองทีนี้พอมันมีความคิดแบบนี้ มันยิ่งสร้างปมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ทุกทีว่าเราจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้เพื่อเขาเนี่ยจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้สุดท้ายสิ่งเหล่านี้คือขมวดปมมามากขึ้นกว่าเดิมแล้ว มันจะ ยิ่งยุ่งเหยิงเราก็ทีนี้จะเดินหน้าก็ไปไม่ได้จะถอยหลังก็กลับไม่ได้ทีนี้คาราคาซังมันเลยกลายเป็นคุณต้องหยุดอยู่โดย ไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ในธรรมะที่หลวงตาท่านจะถ่ายทอดมา ติดอยู่ตรงนี้ครั้นว่าคุณจะกลับไปทำหน้าที่อะไรให้คุณสมบูรณ์คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทำให้ห่วงเหล่านี้มันหมดไปได้สุดท้ายคาทีนี้หลวงตาจะถ่ายทอดอะไรผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเรา ผ่านไปทะลุไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมาติดในตัวที่เราสับสวิตช์อันนี้ไว้และไปไม่ได้ แล้วเราจะถ่ายทอดต่อก็กึกกึกกักกักเพราะว่าติดเหมือนกันมันไม่รู้ว่ามันติดที่ตรงไหนเพราะตัวเองก็ติดอยู่ทีนี้ก็พากันติดไปละนาวหมดไปพ่วงกันยาวเหยียดแล้วสุดท้ายเนี่ย เราเลยบอกว่าสุดท้ายมันเลยไม่เข้าใจความจริงว่าคือการถ่ายทอดธรรมที่แท้จริงเนี่ยคุณดึงสลักความเป็นที่ของคุณที่ติดอยู่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านชี้ออกมาเท่านั้นแหละจะด้วยวิธีการใดก็ตามที่เป็นสติ ปัญญาที่หลวงตาท่านบอกว่าวิธีการที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดมาล้วนแต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ดึงสิ่งเหล่านี้ออกเมื่อดึงสิ่งเหล่านี้ออกในหนึ่งอันเนี่ย ธรรมะจะไหลผ่านจากเราไป อย่างเขาเองเนี่ยอันนี้คือการถ่ายทอดธรรมที่แท้จริงไม่ใช่การที่ ผมจะต้องกลับไปบอกแม่ผมว่าธรรมะอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นแบบนี้ใจเป็นใจเป็นแบบนี้สังขารเป็นแบบนี้และเพื่อที่จะปล่อยวางแบบนี้แม่ผมทำไม่ได้แม่ผมไม่ได้มีปัญญาขนาดนั้นแต่เมื่ออะไรก็ตามที่ เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วมิจฉาทิฏฐิของ ที่เราสร้างห่วงขึ้นมาเองสร้างตัวเราสร้างตัวเขาสร้างของของเราสร้างของของเขาขึ้นมาแล้ว เป็นห่วงแบบนี้ที่มันลึกอยู่ในใจพวกนี้ มันปลดออกไปมันกลับทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดมันทำให้คือคนทั้งบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจธรรมเนี่ยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดคือมันและมันก็คือสามารถที่จะเอาประสบการณ์ จริงๆที่เราเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมาถ่ายทอดกับคนที่ ติดคล้ายๆในลักษณะเดียวกับเราได้สุดท้ายคือการถ่ายทอดพวกนี้คือการถ่ายทอดความจริงไม่ใช่เอา ไอ้จินตนาการอยู่บนอเมจินอยู่แบบสิ่งที่สวยหรูแต่มันคือการนั่งฝันกลางวันนั่นคือการหลอกตัวเองสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมะสิ่งเหล่านี้คืออยู่กับความเพ้อฝันแล้วเราก็เสียเวลาหนึ่งวันหนึ่งวันไปไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรตัวเราเองก็ทุกข์อยู่ คนอื่นคุณก็ช่วยไม่ได้สุดท้าย พากันตายหมู่สุดท้ายมีหลายคนที่ปฏิเสธผมว่า สมัยก่อนผมก็คิดเหมือนเขาว่าถ้าผมช่วยเขาก่อนนั่นคือเราจะหมดห่วงเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อว่าให้เขาเนี่ยขึ้นฝั่งไปหรือทำยังไงก็ได้ให้เขา ให้ที่เรารู้สึกว่าหมดห่วงเขาแล้วเราเองเนี่ยห่วงเราเนี่ยจะหมดไป ตัวผมเองผมเคยทำแบบนี้มานานยาวนานมากมันเป็นไปไม่ได้คือสิ่งเหล่านี้มันคือเงื่อนไขที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ใช่ความจริงตรงนี้บอกว่าคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงเนี่ยคุณต้องอยู่บนเบสออนหรืออยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเนี่ยตลอดเวลาแล้วสิ่งเหล่านี้ มันคือการปฏิบัติธรรมแล้วสิ่งเหล่านี้ ทางเดินที่ผ่านมาคือการถ่ายทอดธรรมแล้วสิ่งเหล่านี้มันคือธรรมะที่แท้จริงที่ผ่านออกจากใจโดยคุณไม่ต้องปรุงแต่งคุณไม่ต้องเอามันมาอ้างอิงว่าอะไรคืออวิชชาปัจจยาสังขาราอะไรคือ วงเกิดวงดับคือสุดท้ายคุณจะรู้กับใจเองว่ามันเป็นแบบไหนแล้วคือเมื่อมันหมดแล้วเนี่ยคุณเลยรู้ว่ามันหมดแล้วแต่ตอนไม่หมดเนี่ยคุณก็รู้ว่ารู้มันไม่หมดมันก็เหมือนแก้วที่มันทิ่มเท้าอะไรที่มันเสียดแทงเราอยู่ตลอดเวลาในเรื่องเนี้ยเราก็รู้อยู่ว่ามันมีอยู่แต่เวลาที่มันออกแล้วเนี่ย ความรู้เนี้ยมันก็ยังอยู่แต่มันรู้ว่าเพียงแค่ครั้งเดียวว่า เรื่องเนี้ยมันจบไปแล้วมันหมดไปแล้วมันไม่ได้รู้คาอะไรไว้ผมก็เลยสิ่งเหล่านี้ผมเลยเข้าใจว่า ไอ้ความรู้แจ้งจริงๆมันไม่ได้รู้แจ้งที่รู้อะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่ามันรู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ย มันหลุดไปแล้วมันหมดไปแล้วเหมือนคนที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็ ในวันนี้ในเรื่องที่มันแทงอยู่เนี้ย มันหมดไปแล้วนั่นคือความรู้ในหนึ่งเรื่องแล้วส่วนที่ติดใหม่เดี๋ยวหลวงตาท่านก็ มาบอกใหม่ติดใหม่แล้วก็บอกใหม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ผมสัมผัสได้เนี่ยเวลาที่คุณเอา เสี้ยนพวกนี้ออกไปเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเพราะว่าอะไรคือบารมีอะไรต่างๆอำนาจจิตทุกอย่างเนี่ย มันจะปรากฏออกมาทันทีแล้วคือมันจะเปลี่ยนหลายๆอย่างออกไปโดยที่ ไม่ได้เปลี่ยนโดยที่คุณจะต้องอธิบายธรรมเนี่ยมาเป็นภาษาคุณไม่ต้องอธิบายธรรมมาเป็นปริยัติแต่สิ่งเหล่านี้มันจะออกมาจากใจของคุณเองที่คุณสามารถถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้โดย ไม่ต้องลังเลสงสัยคุณไม่ต้องกลัวใครคัดค้านคุณไม่ต้องกลัวใครที่จะมาหักหานคุณเพราะว่ามันคือประสบการณ์ของคุณแล้วคือมันสิ่งที่คุณผ่านขึ้นมาสิ่งเหล่านี้จะเป็นธรรมะที่อาจหาญแล้วคือคุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงกลัวอะไรอีกเพราะมันคือความจริงความจริงมันคือความจริงความจริงของทุกคนมันเป็นความจริงเดียวกันคุณจะยอมรับไม่ยอมรับมันคือความจริงเขาเลยเรียกว่าสัจธรรมคืออันนี้คือปัญญาของพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าไม่ได้ค้นพบอะไรแต่ค้นพบคำว่าสัจธรรมนั่นคือความจริงและก็คือพระองค์ยังค้นพบว่าความจริงสูงสุดว่าในธรรมชาติเดิมเนี่ย ไม่เกิดไม่ตายสิ่งที่ห่วงทั้งหมดมาเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดตายทั้งหมด มันคนละอย่างกันโดยที่ฟ้ากับดินสุดท้ายเนี่ยทำไมเนี่ยผมถึงได้ศรัทธาในปัญญาของพุทธเจ้าเนี่ยมากที่สุดก็คือ พระองค์ตรัสว่าคือ จิตเดิมแท้หรือเพียวมายอะไรต่างๆที่คุยกับคุณเตโอมา หลายเวลาหลายช่วงบ่ายที่นานๆเนี่ย เราก็คุยกันแต่เรื่องเดียวว่าในปัญญาของพุทธเจ้าในคำว่าศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยมันคืออยู่ที่เพียวไม้นั่นมันคืออยู่ที่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายซึ่งในนั้นเนี่ยไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีบุคคลไม่มีสิ่งของไม่มีของของเราของเขาส่วนธรรมชาติอื่นเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ นอกเหนือกับสิ่งนี้ทั้งหมดเขาเลยเรียกว่าสมมุติคือสมมุติ ของเราสมมุติของเขาสมมุติของของเราของของเขาสิ่งเหล่านี้คือ มันคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้นสิ่งที่เสียดแทงเราในใจจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปมองมันจริงๆเนี่ยมันคล้ายกับเงา มันคล้ายกับเงายิ่งว่าเราจะไปทำลายเงามากเท่าไหร่เนี่ยหรือจะไปผลักไสเงาของเราเนี่ยมากเท่าไหร่เนี่ย คุณทำมันไม่ได้เพราะว่าเงาเนี่ยมันเกิดจากคุณสร้างมันขึ้นมาเองแล้วก็หลอกตัวเราเองทั้งตัวเราแล้วก็เงาที่คุณสร้างมาเนี่ยมันเพียงมายาสิ่งที่ปรากฏขึ้นไม่ได้มีอยู่จริงแต่เราหลงเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือตัวเราจริงๆแล้วก็ของของเราจริงๆแล้วก็เริ่มจากสิ่งเหล่านี้ไปยึดถือมันเลยแทงอยู่ในใจของเราเนี่ยตลอดจนเป็นเรื่องแล้วก็ยาวนานกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดมันเลย อันเนี้ยคือสิ่งที่อยากที่จะบอกกับทุกคนว่า เราควรที่จะเปลี่ยนหน้าธรรมะอะไรเนี่ยใหม่อย่าไปยึดถือกับในสิ่งที่คุณคิดว่ามันควรจะเป็นสิ่งคิดว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้แต่คุณควรกลับมาดูตรงว่าบนพื้นฐานของความเป็นจริงในปัจจุบันขณะว่า มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบไหนถ้าเราไม่รู้จริงๆคือเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังอยู่ที่จะ สามารถจะ ขยายสิ่งที่เล็กๆที่เสี้ยนอยู่ในใจของแต่ละคนเนี่ยได้แล้วก็คือนั่นเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาและก็ทำมันแล้วก็สุดท้ายความจริงสิ่งเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นมาว่ามันคืออะไรมันเป็นแบบไหนธรรมชาติของมันเป็นแบบไหนแล้วสุดท้ายของมันจบไปที่ตรงไหนนั่นคือการศึกษาเยธรรมาเหตุปภวาทั้งหมดซึ่งแม้กระทั่งว่ามันไม่ใช่คุณสมบัติของจิตเดิมแท้มันไม่ใช่ จิตเดิมแท้หรือว่าเพียวมายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุและผลทั้งหมดแต่เหตุและผลเหล่านี้จะไปแก้ความเข้าใจผิดคือมิจฉาทิฏฐิของคุณเนี่ยให้เป็นสัมมาทิฏฐิได้แล้วคือเมฆหมอกหรือเสี้ยนตำใจสิ่งเหล่านี้ก็จะหายไปเองคือมันไม่ได้หายไปเองว่ามันเคยมีอยู่หรอกแต่เพียงแต่ว่าเราเข้าใจผิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีคงทนถาวรอยู่จริงๆแต่ในความจริงมันไม่ได้มีอยู่จริงมันเป็นเพียงเหมือนเงาที่มันเสมือนจริงแต่แท้จริงไม่ได้มีอยู่จริงอันนี้คือความจริงสูงสุดที่ผู้เจ้าตรัสรู้มาแล้วก็ถ่ายทอดมาอย่างกับองค์หลวงตาแล้วก็พยายามที่จะจี้ในสิ่งเหล่านี้มาผมยังบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะพิจารณากับความทุกข์ของคุณแล้วมันสามารถที่จะ หลุดไปได้ในปัจจุบันขณะมันก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่ตามอุปนิสัยแต่ ไม่เป็นไรคือ ถ้าเรายังอยู่ในสติของสมาธิปัญญาในสิ่งเหล่านี้ความจริงย่อมเป็นความจริงความจริงไม่เคยหายไปไหนความจริง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มี มาในตอนนี้อย่างเดียวในแต่ก่อนเราเกิดมาหรือว่าอดีตการก็มีมาเป็นแบบนี้ในปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ในอนาคตก็ยังเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคือ ในทุกเวลาในทุกการเวลาไม่มีการเวลาพวกนี้ความจริงเหล่านี้ย่อมปรากฏตัวของมันเองอยู่ตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องกลัวอะไรกับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันก็เลย เป็นความจริงสูงสุดที่มันมีหนึ่งเดียวกันที่ไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายแล้วก็ไม่มีวันใครสร้างมันขึ้นมาได้แล้วก็ไม่มีใครทำลายมันได้นั่นก็คือเอโกธัมโมหรือว่าเพียวมายที่เราคุยกันเป็นภาษาอังกฤษสิ่งเหล่านี้ไม่เคยหายไปไหนสิ่งเหล่านี้ยังเป็นสิ่งเดียวกันตลอดแล้วคือมันยังเป็นพื้นเดียวกันทั้งหมดแต่เพียงแต่เราแยกสิ่งเหล่านี้ออกมามาเป็นสมมุติของเราแล้วก็แยกมาเป็นเขาแยกมาเป็นของของเราของของเขาอะไรต่างๆมากมายจะกลายเป็นความยึดถือเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทอะไรมากมายสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดไม่ใช่พื้นเดิมของคนทุกคนและว่าสรรพสัตว์ทุกคนที่ไม่เคยเกิดไม่เคยตายคือทำไมเขาถึงได้เขียนสิ่งเหล่านี้ว่าไม่เคยเกิดไม่เคยตายเพราะว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่เคยตายแล้วก็คือไม่เคยเกิดมาแต่ เพราะความเห็นผิดของเราสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดขึ้นมามาเป็นบุคคลเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วยึดถือสิ่งเหล่านี้มากมายมันเกิดมาเพียงตัวเดียวนั่นคือ ความเข้าใจผิดนั่นคือมิจฉาทิฏฐิเท่านั้น มันไม่ได้เป็นสัมมาทิฏฐิถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิมรรคทั้งอื่นมันจะเป็นของมันเองสิ่งเหล่านี้ก็เลยอยากฝากให้กับทุกคนเนี่ย ตระหนักเข้าไป ในความจริงพวกนี้นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเวลาใน แต่ละปัจจุบันขณะไปเนี่ยอยู่บนความเพ้อฝันหรือว่าความไม่เป็นจริงสิ่งเหล่านี้ก็คืออยากจะฝากกับทุกคนไว้ผ่านประสบการณ์โดยตรงที่ถ่ายทอดออกไปก็คงมีเท่านี้เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ
สาธุยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆเลย